ค่ะสำหรับคลัสเตอร์บางกะปิยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ยังอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ มีผู้ติดเชื้อแล้วกว่า 360 ราย และยังรอผลการตรวจเชิงรุกอีกประมาณ 500 ราย โดยตลาดบางกะปิทั้ง 5 จุดนั้น ถือเป็นศูนย์กลางสำคัญของเศรษฐกิจกรุงเทพตะวันออกค่ะ ก็ยังไม่มีกำหนดการที่จะเปิดตลาดชัดเจนนะคะ แม้ว่าจะมีการติดป้ายว่าปิดจนถึงวันที่ 4 มิถุนายน เพราะว่ายังคงมีการแพร่เชื้ออย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ สสพื้นที่จากพรรคพลังประชารัฐก็เรียกร้องให้รัฐบาลนั้นเร่งปูพรมฉีดวัคซีนโดยเร็ว โดยเฉพาะในคลัสเตอร์ใหญ่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงทั่วประเทศเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่และลดการแพร่กระจายของเชื้อค่ะ
ค่ะโดยคลัสเตอร์โควิด-19 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ตลาดบางกะปิถือเป็นอีกจุดที่น่ากังวลและขณะนี้อยู่ในขั้นวิกฤต โดยสำนักงานเขตบางกะปิเปิดเผยผลสวอปกลุ่มผู้ค้าในตลาดบางกะปิจำนวน 1,745 คนที่ปิดตลาด 5 จุดไปตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 มากกว่า 360 คน แบ่งเป็นคนไทย 121 คนและแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน 239 คน ซึ่งสำนักงานเขตบางกะปิเองก็นำเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปเร่งตรวจเชิงรุกเพิ่มเติมในตลาดอีก 500 คน ซึ่งกำลังรอผลตรวจค่ะโดยตลาดบางกะปิทั้ง 5 จุดยังไม่มีกำหนดเปิดให้บริการ เพราะยังพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง แม้จะติดป้ายปิดจนถึงวันที่ 4 มิถุนายนก็ตามค่ะ นอกจากนี้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร มีคำสั่งให้ปิดตลาด 7 แห่งรวมตลาดบางกะปิ และตลาดใกล้เคียงทั้ง 5 แห่งที่พบโควิด-19 ระบาด พร้อมยังสั่งการให้ปรับปรุงตลาดเป็นไปตามเกณฑ์สาธารณสุขให้เรียบร้อยและพื้นที่เขตบางกะปิก็ยังพบคลัสเตอร์ที่ห้างค้าส่งแห่งหนึ่งและในเคหะคลองจันทน์ด้วยค่ะขณะเดียวกันวันนี้ทีมข่าว INN ก็ลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศโดยรอบบางกะปิ พบว่าตลาดบางกะปิปิดตัวลงชั่วคราวแบบต่อเนื่อง โดยมีการนำป้ายปิดประกาศ ตลาดจนถึงวันที่ 4 มิถุนายนมาติดไว้ทุกทางเข้าออก และกั้นเขตว่าเป็นเขตอันตราย มีเพียงร้านขายยาที่เปิดบริการผ่านช่องสี่เหลี่ยมเพื่อป้องกันการติดเชื้อระหว่างลูกค้ากับร้านยา อีกทั้งยังพบประชาชนที่เดินทางมาซื้อของที่ตลาด แต่ก็ต้องกลับไปเพราะตลาดปิด จากการสอบถามก็บอกค่ะว่าไม่ได้ติดตามข่าวและไม่คิดว่าตลาดจะปิด จึงต้องไปตลาดใกล้เคียงแทนค่ะ นอกจากนี้นางสาวทิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์ สส.กรุงเทพมหานครเขตบางกะปิวังทองหลางจากพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยสำนักข่าว INN ด้วยว่าคลัสเตอร์บางกะปิถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ โดยการตรวจเชิงรุกต่อเนื่องทำให้บุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนัก รวมถึงเตียงรักษาผู้ป่วยก็ไม่เพียงพอ จึงอยากเรียกร้องไปยังรัฐบาลให้เร่งปูพรมฉีดวัคซีนในกลุ่มคลัสเตอร์ใหญ่ทั่วประเทศ เพื่อเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันหมู่และลดการแพร่เชื้อโดยเฉพาะพื้นที่ตลาดบางกะปิ ซึ่งถือเป็นเส้นเลือดใหญ่และเศรษฐกิจสำคัญของกรุงเทพตะวันออก ยิ่งปิดนานเท่าไหร่ก็จะยิ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและรายได้ของประชาชนค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้โอในฐานะที่ผู้แทนเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากจะวิงวอนขอร้องไปยังรัฐบาล ให้เร่งดำเนินการปูพรมฉีดวัคซีนในคลัสเตอร์ใหญ่ๆ ไม่เฉพาะแต่บางกะปิแต่ทุกคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ รีบเร่งระดมฉีดคลัสเตอร์เหล่านี้ก่อน เพื่อที่จะได้ควบคุมโรค หลังจากที่ควบคุมโรคได้แล้วเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ run เศรษฐกิจต่อไปได้
ขณะเดียวกันนางสาวทิติพัฒน์ยังยืนยันว่าผู้ป่วยสีเหลืองและผู้ป่วยสีแดงได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาหมดแล้วและในพื้นที่มีเพียงผู้ป่วยสีเขียวที่รอการรับส่งตัว ซึ่งในฐานะสสพื้นที่ก็พยายามทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการ เช่นการประสานเตียงผู้ป่วย การรับเรื่องร้องเรียนต่างๆ การรณรงค์ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโควิด โดยเฉพาะผู้สัมผัสเสี่ยงเพื่อร่วมมือในการควบคุมโรคให้ได้มากที่สุด รวมถึงการทำโรงทานเพื่อแจกจ่ายอาหารวันละ 500 กล่องให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบ และจะทำไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นค่ะคณิสรธรรมสิริถ่ายภาพพัชรินทร์รัตนชัย รายงาน